สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นเช้า อีกวันหนึ่งนะคะของวันเสาร์ค่ะ ซึ่งวันนี้เราตั้งใจว่าเราจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นที่ผาหินดำนะคะ และตอนนี้ก็กำลังรอเพื่อนๆมารับอยู่นะคะ 5:30นี่เหมือนแทบจะไม่ตื่นเลย ไปก็ยังไม่มา เขาบอกว่ามา 5:30ไม่ผ่านไปนาน ค่ะตอนนี้นะคะเราก็วับมาที่ทางเข้าของผาหินดำแล้วนะคะ ซึ่งทางที่เราจะเจอในวันนี้ก็คือทางที่เป็นแบบขรุขระอย่างนี้เลยนะคะ เพราะว่าเกิดจากการเซาะของน้ำในช่วงหน้าฝนนะคะ เราก็จะประเมินเป็นช่วงๆไปนะคะว่าเราจะผ่านไปได้ไหม ซึ่ง มันก็มีหลายช่วงอยู่เหมือนกันนะคะ บางทีเราก็ต้องลงเดินกันไปดูเลยเนาะในสถานการณ์ที่แบบทัศนวิสัยที่เรามองไม่เห็นเลย เพราะมันไม่ใช่กลางวัน ค่ะแบบรู้สึกว่าแบบ ทางก็จะเป็นแบบนี้ ตลอดเลย ลองตัดสินใจ ไม่ขับขึ้นไปต่อนะคะ ไปจอดด้านล่างตรงแยกหาดยาหน่อย หาดหน่อยหาดหน่อย วิชาตัวเบาค่ะวิชาตัวเบา วันนี้ก็คือ สบายๆมากเลย นะคะ ก็คือไม่รีบมาก จริงๆอ่ะถ้าสมมติว่ารถขึ้นมาได้ ตัดสินใจขึ้นมาได้นะ เนี่ยพอมาแบบตรงเนี้ย มันก็ไม่ค่อยมีขรุขระบ้าง ดู คนไม่กล้าขึ้น <laughs> ประเด็นว่า <laughs> น้ำมันของเราอ่ะ ไม่รู้เลยว่าสถานะในรถอ่ะมันเท่าไหร่ ก็เลยแบบไม่กล้าตัดสินใจขึ้นมามากอย่างเงี้ยก็เลยจอดข้างล่างแล้วก็เดินเอา สิ ผู้นำชุมชนไปถึงไกลแล้วนู่น หิ้วไข่ไปด้วย มองเพลิดเพลิน
ถึงแล้วนี่ไงผาหินดำ
ไหนอะ อ๋อ มีป้าย แล้วก็เดินเข้าไปในรูนั้นนะคะ ผาหินดำ อีกประมาณ 200 เมตรเท่านั้น เดินเลยจ้ะ ไปเลย ภาพหน้า คือเดินแบบว่า เหนื่อยมากหอบด้วย หยุดเป็นรอบๆไป อันนี้จะถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวให้ดูวิวเนาะ สภาพค่ะสภาพ อากาศดีมาก เย้ บ๊ายบาย ค่ะหลังจากที่เราได้เสพบรรยากาศวิวของผาหินดำแล้วนะคะ ก็ถึงเวลากลับแล้วค่ะ ทางลงก็จะผ่านหินประมาณนี้นะคะ ซึ่งจะไม่ลำบากเท่าตอนที่เรามานะคะ แต่ขาลงเราจะต้องใช้เท้าแบบจิกพื้นหน่อยนิดนึงเพื่อกันลื่นด้วยนะคะ ก็ค่อยๆเดินไปเรื่อยๆ ซึ่งขากลับก็จะเร็วมากเลย นี่ถ้าสมมติว่า ใครที่จะแบบมา สังเกตได้มีป้ายข้างหน้านี้ด้วย ผาหินดำ มันมองง่าย แล้วก็ใครจะไปแหลมกระทิงนู่นป้ายแท็กซี่เขาก็มี ตรงนู้น เราเดินกันไปเรื่อยๆนะคะขากลับ นะ ถ้าเกิดว่าเราตัดสินใจขึ้นมามันจะขึ้นมาลำบากมากเลยถ้าไม่ใช่โฟร์วี
ทางดีแล้วแหละที่เราไม่ตัดสินใจขึ้นมานะ แต่ถ้าขึ้นมาได้ก็คือข้างบนก็สบาย แนะนำคือถ้ามามอเตอร์ไซค์ดีกว่าเนาะนี่รถของเราก็จอดตรงนู้นกัน
ค่ะในระหว่างที่เราเดินทางกลับนะคะ ก่อนที่จะออกไปถนนใหญ่ ถ้าเราสังเกตเราจะเห็นสวนทางด้านซ้ายมือนะคะ ซึ่งคนนำเขาก็บอกว่าในนี้มีสิ่ง Amazing ซึ่งพวกเราก็งงว่ามันคืออะไร เขาบอกว่าให้เดินตามมาเดินตามมา แล้วเวลามาที่ตรงนี้นะคะ คนที่เฝ้าสวนตรงนี้เขาก็เหมือนกับว่ารู้แล้วว่าเขาจะมาดูอะไรกัน เขาก็เลยชี้ทางค่ะว่าให้เดินลงไป เราก็เดินลงไปค่ะ ในนี้มันก็จะมีแบบพวกสวนยาง ที่เขาตัดด้วย แต่ว่าในทางที่ว่าเขาก็จะปลูกต้นไม้เป็นพุ่มเล็กๆ ให้เป็นแนวทางให้เราเดินไปยังสู่ต้นไม้ใหญ่นะคะ ใครที่มาตรงนี้คือจะไม่หลงแน่นอน เพราะมันมีทางเตียนมาก
นี่มันจะเป็นเห็นช่องไม้ ตรงนี้ถ้าใครมาก็มาถ่ายตรงนี้ได้ค่ะมันสวย โอ้ ก็เก๋
ค่ะ ถ้าเราถ่ายรูปจากทางด้านนี้นะคะ เวลาถ่ายไปมันก็จะเห็นวิวทะเลเป็น background ซึ่งสวยมากเลยค่ะ ได้รูปกันอย่างสมใจแล้วค่ะ ก็ คราวนี้กลับกันแล้วนะคะ และถ้าใครผ่านไปผ่านมาที่ผาหินดำนะคะ ก็อย่าลืมมาแวะได้นะคะ ซึ่งอยู่ไม่ไกลค่ะ จากทางเข้ามานี่เอง สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ